สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเหยื่อปูนะครับพี่น้อง หมายน้ำแกงคือเก่าเลยครับผม หมายน้ำแกงน้ำท่วมก็ หลังจาก รอบก่อนนั่นนี่เนาะใส่ไปแล้วมันถือดีนะครับพี่น้องก็ ผมก็ได้ปูมาเพิ่ม นี่ครับผมได้ปูมา หาปูมา ได้มาบ่หลายดอกครับพี่น้องมัน <laughs> เริ่มหายากแล้ว มันเริ่มหายากแล้ว เพราะว่า น้ำมันลดเนาะช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆมันไต่ขึ้นน้ำกงใหม่พอเก็บได้อยู่กันนี่ก็ได้บ่หลายนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาใส่ไม้น้ำแกงนี่ครับพี่น้องมันถือดีแห้ง ก็เลยว่าเอา มาจัดรอบนี้สิเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศ น้ำก็ยังเต็มอิงติ่งอยู่ครับผม เบิ่งกันครับผม ว่ารอบนี้สิได้การบ่ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ครับพี่น้อง ปูเฮาก็ มีหลายขนาดนะครับ <laughs> หลายคนบอกว่าเสียบของใดครับพี่น้องนี่ผมสิเสียบให้เบิ่ง เสียบไอ้กระดอง ด้านบนมันนี่ครับพี่น้องด้านข้างเขามาข้างเทิงนี่ครับ นี่ครับผม นี่มันถือเนื้อมัน ซ้ำนี่ ในการแล้วครับ อยู่ได้โดนนะครับ นี่ครับผมใส่ร้อยแต่ว่าใส่จมไว้จังหน่อย เพราะว่าไอ้ พุ่นปลาสวบเพราะว่ามันอันนี้ครับพี่น้องน้ำมันสิลดลงเรื่อยๆอยู่น้ำมันยังบ่นิ่งปานใด ครับผม สิเริ่มเห็นปลายเขาจังหน่อยละพี่น้อง หน้าเฮาแต่ว่าก็สิบ่ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง มันอันนี้เขามันม่านละมันรีบนะครับพี่น้องมันปีบางหันก็เกี่ยวบ่ได้เขาเลย เบิ่งครับมันจักสิเป็นจังได เบ็ดผมก็บ่ได้ใส่เบอร์ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้อง ผมใส่เบอร์11 11ของไอ้โชกุนนะครับพี่น้อง เพราะว่า ปลามันก็ กินได้หลายรุ่นนะพี่น้องเบิ่งยังเหยื่อเฮานี่ก็ <laughs> เหยื่อเฮาก็มีหลายรุ่นนี่ครับผม มี บางตัวก็น้อยหลายมันหาได้ซ้ำนี่นะพี่น้องนะ ว่า ปลามาเห็นกับตีคือกันนะครับ เสียบปูให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆนำกันนะครับ ตัวน้อยเขาสิเสียบบางจังหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าปูมันตัวน้อยเนาะนี่ครับผม เสียบให้บางที่สุด บางคนเสียบบ่เป็นปูตายเบิดเด้พี่น้อง ใส่เลาะหน้าเขานี่พี่น้อง มีปลาแนวอื่นมากินบ่ <laughs> เจอแต่ปลาคอครับปลาคอหลาย ไล่สวบกันบุบบับบุบบับอยู่ พี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะมื้อนี้แหละครับเดี๋ยวจังถามว่าเลาะเบิ่งกัน ว่าสิเป็นจังไดนะครับใส่เบ็ดยังกังเว้นเหยื่อปูไปครับผมเดี๋ยวผมใส่ไปเรื่อยก่อนครับ พี่น้อง ย่างกลับมาปลาตีเบ็ดแล้วเนี่ย <laughs> ปลาตีเบ็ดแล้ว ปลาตีเบ็ดแล้วครับ โอ้โห ตีแล้วตีแล้วพี่น้อง มาตีไว้ตีว่าแท้ดึงพี่น้อง <laughs> ว่าไม่ตีอีกสวบอันนี้ครับผมอุ้ย จะหลุดแล้วพี่น้องเนี่ย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว นี่ครับผมตัวสวยเลย <laughs> เม็ดปลาขาวมาตัวดึงพี่น้องนี่ <laughs> ปลาขาวผมขุบเอา ตีแล้วครับผม <laughs> ปลาขาวตัวนี้ มันมาเฟียน้ำอยู่ขุบปั๊บเลยได้พอดีเอ้า <laughs> ปลาคอเกือบหลุด อ่ะนี่ครับผม การพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีรอบ กลางเว้นนะครับพี่น้องหลังจากมื้อเช้าเขาใส่เบ็ดเหยื่อปูไว้นะครับเด็ดตัวหนึ่ง ก่อนสิย่างเมื่อก็ถือตัวหนึ่งครับพี่น้อง ถือดีอยู่ลมวิววิว มาครับผมเลาะเบ็ดกลางเว้นกันครับเลาะยามเบิ่งรอบกลางเว้นสิเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะ มากับสมุนครับ เห็นยังกัน ปูดะปูดะเด้อ ดู อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ่ายอยู่นี่เด้อ มันจะไปน้ำดอกไปยามเบ็ด โอ้โห โอ้โห มึงพี่น้อง โอ้โห จมอยู่ฝุ่น พาขั้นเบ็ดจมพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> พาขั้นเบ็ดจมตาย โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ พาเบ็ดจมแล้ว ตัวได้ตายเขาไปเห็ดแดดเดียวไว้พี่น้อง เดี๋ยวผมยังฉีด ใส่ ยับไม้พี่น้องทายเหยื่อไม้ โอ้ยตัวนี้ผ้าคันเบ็ดจมเลย <laughs> นี่ มานั่งที่ยังเย็นเนี่ย ปิงสีเขาหำเลย นั่งเสียน้ำ นี่หลังนี้ก็ถือครับพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ ถือคือกันครับ นี่ครับผม เอาดีเอาดีพี่น้องเอาดี สวยครับสวยๆเก็บเก็บ กว่าเขาตาเลยตัวนี้ ปุ๊ เอา พาพี่น้องเลาะเบิ่งสักก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะมาถ่ายเหยื่อ ลุ้นสักก่อนพี่น้องลุ้นน้ำกันสักก่อน น้ำกระบกลงอยู่ครับ โอ้หลังนี้หลุดครับพี่น้อง หลังนี้หลุดครับเนี่ย หลุดหลุด ปลาดิน เบ็ดเข้าไปทางใดล่ะ โอ้ปลาดินพี่น้อง โอ้ยหลังนี่ เบ็ดคือเป็นแนวนี้ล่ะ โอ้ย โอ้พี่น้อง ตัวนี้ บักใหญ่เลยปลา โอ้ นี่ ปลาตัวนี้ โอ้ย เขาก็ตายด้วยพี่น้องเนี่ย โอ้โห เบ็ดหายเบ็ดจม พัด โอ้ยผ้าเบ็ดไปใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวนะมันมีลิ้นอยู่ข้างหน้าพี่น้อง นี่ โอ้โหอยู่นี่ก็มี บ่ติดปี อ๋อรุ่นน้อยรุ่นน้อย รุ่นน้อย นี่รุ่นน้อยครับ โอ้ หลังนี้ก็หลุดเสียพี่น้อง ดินอยู่นี่หลัง นี่พี่น้อง โอ้ย จมอีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้สวยๆครับพี่น้อง อาด ถึกดีครับพี่น้อง ยังหาเบ็ดบ่ทันเห็นอยู่ครับหลังนึง มันล่มนะมันกินดีเลย หลังนึงจะพาเบ็ดผมไปใส่ โอ้ หลุดตัวครับ ปลาดินพี่น้องปลาดิน ปลาดิน โอ้โห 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 ยักษ์ ยักษ์ใหญ่อีกแล้วพี่น้องโอ้ย ใส่โล่แล้วครับพี่น้องเนี่ย มึงครับ เอาถุงก่อน ถุงหน่อยไปเลย เดี๋ยวไปหาต้นก่อนพี่น้อง ถอนเบ็ดไป โอ้ยหนัก อ๋อพี่น้อง ตีดีด้วยเนี่ย เนาะ เบิดแล้วครับพี่น้อง รอบนี้ เดี๋ยวผมไปเบิ่งตัวนั้นก่อนพี่น้องผมว่ามันลากเบ็ดผมไปยังไงวะ หลังเนี่ย ไปเบิ่งก่อน <laughs> หนักหนักอึงตึงอึงตึงเลย อุ้ย สมุน ไม่ยังล่ะเปียก โอ้ บ่เห็นพี่น้องหลังนี่ใส่อยู่นี่ ยันแต่ไปของตายอยู่ลึกๆพุ่นแล้วบัดนี้ <laughs> เลาะนี่บ่มี เออ ผมยันไปขวางอยู่น้ำลึกๆพุ่นพี่น้องท่วมหัวบ่ได้นะ พี่น้องผลงานปลารอบยังกลางเว้นอีก เดี๋ยวรอบแรงๆจึงสิมาเบิ่งใหม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายเหยื่อไว้ ครับผม สุดๆครับพี่น้อง นี่ ใส่โล ยังไงครับ เอา ถุงก่อน เดี๋ยวถามเบิ้งรอบค่ำครับวันนี้ เดี๋ยวผมสิเลาะ ยับเบ็ดไม้แล้วก็เดี๋ยวผมสิถ่ายเหยื่อไว้นำเพราะว่า ไอ้ มันอันนี้ มันจะเริ่ม เขินน้ำน้ำแน่ล่ะน้ำมันไหลลงเรื่อยๆครับพี่น้องปล่อยน้ำไหลลงไป ไปครับผมเดี๋ยวยังถามมารุ่น อีกรอบครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีรอบค่ำนะครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเหยื่อปู เหยื่อปูเฮาพี่น้อง เหยื่อปูโคตรหมานครับพี่น้อง <laughs> รอบเบิ่งเว้นนะ เดี๋ยวปลาค่อยใหญ่ ตัวละโลไป2ตัวเลยพี่น้อง เพิ่งครับผมรอบค่ำ 4-5 โมงแรงแล้วครับ5 โมงแรง น้ำก็ลดลงแล้วครับพี่น้อง มาก็สมุน โอ้พี่น้องหลังนี้ ถึกพี่น้อง นั่นครับ เดี๋ยว โอ้ย นั่นครับผม เบ็ด เอาแล้ว โอ้ย เฮ้ย ครับผม สวยสวยอีกแล้วครับผม ตัวนี้ งามครับ ตัวนี้ก็ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อเริ่มเบิดแล้วก็คงสิ <laughs> บ่ได้ถ่ายไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาเหยื่อใหม่ มาใส่มือใหม่ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เหยื่อเริ่มร้อนเริ่มเบิดแล้ว สมุนก็นั่งเฝ้าดีดี บ่ถือครับ โอ้ยังมีแลนอยู่พี่น้อง หลังนี่ มีตีอยู่พี่น้อง เหยื่อเบิดแล้ว โอ้ยหลังนี้ นี่ก็ถือครับพี่น้อง ถือแต่ว่า ปลา ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องตาย ไม่สมุนเนี่ย <laughs> มันยางน้ำดีเลย โอ้ยหลังข้างหน้าถึกพี่น้อง หลังข้างหน้าถึก นั่น เอาแล้วครับ โอ้ยสวยสวย มาอีกแล้วครับผม <laughs> งามครับ กินดีลีพี่น้อง กินดีกินดี ไปครับผม นี่ครับผมน้ำก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับพี่น้องบกลงเรื่อยๆบกลงเรื่อยๆ ฟังทั้งนี้ยังอันนี้อยู่พี่น้อง ยังเต็มอยู่ฟังทั้งนี้สิลงไปหนองลงไปห้วยแล้วครับพี่น้องยังเต็มปลาอยู่ค่าย พี่น้อง หลังนี้ดึงอีกแล้วครับ อีกนิดดึง โอ้ สวยสวยอีกหนึ่งตัวครับ นี่พี่น้อง ถือดีพี่น้อง งามอีก เรียบร้อย <laughs> เหยื่อผมมีแล้ว เอาอย่างเดียวเนี่ย ยิงอีกแล้วครับผม นี่ครับผม ตัวนี้ก็รุ่น กำลังงามครับพี่น้อง นี่ครับผมจะกอประมาณนี้เงือปู กอเกี่ยมกอปาก เอาละครับผม เก็บอีก นี่ เหยื่อเฮาผมมีแล้วครับ เบิดเหยื่อแล้วเดี๋ยวสิหาเหยื่อมาใส่ใหม่ อ้าวพี่น้องเบ็ดเฮาเบิดแล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปผลงาน รอบค่ำกันครับว่าได้จักตัวเบิ่งกันครับ เอามาพี่น้องสรุปผลงาน รอบแลงรอบค่ำกันครับ รอบค่ำเฮาได้ปลา นี่ครับผมโตงามๆ นี่ใหญ่ๆครับพี่น้อง ไป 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 แถมครับตัวนู้น เป็นโลคือเก่า โลกว่า ก็นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะพี่น้องผม ได้เหยื่อปูมาจาก ตอนน้ำขึ้น พอน้ำลดปุ๊บ ก็มาใส่ ตอนน้ำลดนี่ครับพี่น้อง ลมวิวๆพอดีเลย ปู กับปลาข่อถืกกันดีแฮงพี่น้อง <laughs> กินแบบสนั่นหวั่นไหวสรุปแล้วเนาะมื้อนี้เฮาใส่เบ็ดกลางเว็นเนาะ รอบเช้าที่เฮาใส่น่ะเฮาใส่ไว้ ในมื้อเช้าน่ะก่อนสิเข้าเมือได้ตัวหนึ่ง ก็ออกมา รอบนี้กลางเว็นนี่ได้บักยักษ์ใหญ่นี่ ตัวละโลเลยครับพี่น้อง2ตัวแล้วก็มี มาอีก3เป็น5นะจำบ่ผิด <laughs> แล้วก็รอบนี้อีก5ปลา10ตัวอยู่พี่น้อง10ตัว11ตัว ก็ ผมหาเบ็ดบ่เห็นหลังหนึ่ง มันลากไปใส่ผม <laughs> สงสัยบักยักษ์ใหญ่เอาไปครับพี่น้อง ก็ นี่แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินครับผม เหลือกินก็แบ่งปันเหลือแบ่งปันก็ ไปซื้อก็ขายครับพี่น้อง <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังก็ท่าลุ้นท่าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ